หนูเนี่ยอยากจะปลูกบ้านหนูจะต้องเริ่มยังไงดีคะ โอเคค่ะเฮียตอบคำถามยอดฮิตนะคะ
ครับ
หนูเนี่ยอยากจะมีบ้านสักหลังแล้วแล้วก็เลือกแล้วด้วยว่าอยากจะปลูกบ้านไม่ได้อยากซื้อบ้านหนูจะต้องเริ่มยังไงดีคะอันเนี้ยเป็นคำถามที่แทบจะตอบรายวันเลยอะเฮียเวลามีคนโทรมาหา
ครับสำคัญเลยที่สุดของการทำบ้านให้เริ่มจากงบประมาณ
ค่ะ
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเมื่อตั้งงบผิดชีวิตมันจะเปลี่ยนไปในหลายๆทางนะครับแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นในทางที่ไม่ค่อยดีเพราะว่าเมื่อเราตั้งงบไม่ถึงกับขนาดบ้านที่เราต้องการเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดอาการดันทุรัง
ต้องกระเบียดกระเสียดทำให้ได้
คือสมมุติว่ามีงบประมาณ1ล้านบาทอยากได้บ้าน150ตารางเมตรฟังดูมันคือเป็นไปไม่ได้แล้วแหละทำให้เกิดอาการดันทุรังว่าเฮ้ยมันต้องได้สิล้านหนึ่งมันต้องหาช่างทำให้จนได้พอดันทุรังอ้าวมีช่างรับงานบนดี150ตารางเมตร1ล้านบาทบ้านไม่เสร็จบ้านไม่ได้คุณภาพสิ่งที่สำคัญอย่างแรกจึงต้องเริ่มจากงบประมาณ
งั้นขอแถมหน่อยเฮียมันมีคำนี้เอาฟังก์ชันนำหรือเอางบประมาณนำเคลียร์ให้ฟังหน่อย
ครับ ก็จะมาเข้าสู่ข้อ2เมื่อเรามีงบแล้วเนี่ยเราก็มากำหนดในส่วนของฟังก์ชันนะครับว่าอยากได้เท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่ปรึกษาผู้ที่รู้ว่าอีก2ข้อนี้มันสัมพันธ์กันไหมถ้าเราเอางบนำเนี่ยแล้วมาตามด้วยฟังก์ชันเนี่ยผู้ที่เขามีประสบการณ์ในการออกแบบหรือในงานก่อสร้างเนี่ยออกแบบอย่างเดียวบางทีอาจจะไม่มีประสบการณ์งานก่อสร้างก็อาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนของค่าก่อสร้างได้ดังนั้นเนี่ยคนที่มีประสบการณ์ในทั้งงานออกแบบและงานก่อสร้างเนี่ยเขาจะสามารถช่วยผสมผสานข้อ1ข้อ2เนี่ยให้เข้ากันได้งบนำนะครับบางทีฟังก์ชันเรามันเยอะเกินไปเขาก็อาจจะช่วยตบๆให้มันเหมาะกับงบแต่ถ้าเรามาถึงงบนำเลยฟังก์ชันตามเนี่ยก็ผู้ที่รู้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะขัดเกลาฟังก์ชันที่มันอาจจะเยอะเกินไปเนี่ยให้อยู่ในความเหมาะสมของงบประมาณ
ค่ะ
นะครับแต่เมื่อไหร่ถ้าเรากลับกันนะครับเอางบประมาณเป็นเบอร์รองนะครับเป็นเบอร์2เอาฟังก์ชันเป็นเบอร์1งบประมาณเราต้องไม่อั้นเราอยากได้อะไรเราอยากได้ built-in เราอยากได้ความสวยงามมากน้อยขนาดไหนเนี่ยต้องไม่เกี่ยงอันเนี้ยมีคนมาปรึกษาเหมือนกันนะบอกงบผมไม่เกี่ยวคือผมเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ผมได้บ้านขนาดเนี้ยสวยแบบเนี้ยก็จัดเต็มไปเขาก็ได้บ้านที่ถูกใจเขา
นะคะ
นะครับสมกับงบประมาณที่เขามีเยอะว่างั้นเถิดปกติ
แต่มันจะไม่ใช่เคสส่วนใหญ่
ใช่เป็นส่วนน้อยนะครับต้องยอมรับเป็นส่วนน้อยของคนที่เขามีเหลือเฟือจริงๆครับที่
อย่างเราเนี่ย
โดยใช่อย่างเราเนี่ยมักจะต้องจำกัดงบนะครับดังนั้นเนี่ยงบประมาณจึงเป็นสิ่งสำคัญในข้อแรกข้อ2ตามมาด้วยขนาดและฟังก์ชันนะครับสองข้อนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่อยากจะมีบ้านและเริ่มที่จะมองหาเริ่มจากจุดนี้ก่อน
ค่ะ อยากจะบอกท่านผู้ชมงี้คือข้อ1กับข้อ2อ่ะมันไม่ได้เป็นลำดับ1แล้วมา2จบนะมันจะเป็น1 2กลับไปกลับมา
ใช่ครับ
มีเงินเท่าไหร่อ่ะสมมติมี2ล้านมาสมมติตัวเองไม่รู้ก็ไปถามผู้รู้ว่าไอ้2ล้านเนี่ยกับฟังก์ชันที่หนูอยากได้อ่ะ
มันได้เท่าไหน
มันเป็นไปได้ไหมผู้รู้หรือคนที่เชี่ยวชาญเขาก็จะมาตบให้ว่าเฮ้ยฝันไปไกลมากกลับมาก่อนหรือไม่ก็จะบอกว่าเฮ้ยสมเหตุสมผลได้กลับมาข้อหนึ่งใหม่สมมติว่าถ้ามันไม่ได้
ใช่ มันจะกลับไปกลับมาใช่ครับ
มันจะกลับไปกลับมาคือ stage เนี้ยสำคัญสุดๆแล้วเราถึงมักจะบอกว่าตั้งงบผิดชีวิตจะเปลี่ยนจริงๆเพราะว่ามันจะไปบีบงบตอนหลังตอนก่อสร้าง
หรือมีอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าบอกงบน้อยมาก่อนแต่พอมาออกแบบปุ๊บมันไม่ได้จริงๆอาจจะยอมควักกระเป๋าออกมาเพิ่มมีเคสนี้เหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจบเฟสที่1หรืออยู่ในระหว่างที่ทำเฟสที่1เนี่ยเรามีเวลาเหลือเฟือเลยมันใช้เวลา
ค่ะ
2-3 เดือนแน่นอนไปมองหาผู้รับเหมาไว้สืบไว้
เริ่มดูได้เลย
สืบไว้ไปดูผลงานไว้เมื่อเราทำทุกอย่างเป็นระบบมี step มีผู้ช่วยที่จะวางแผนเนี่ยมันก็จะทำให้ความคิดเรามันเป็นระบบมีพื้นฐานความรู้มี basic ความรู้ที่ดีขึ้นครับเหมือนที่ผมบอกเสมอการโกงกันเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุหลักเลยคือรู้ไม่เท่าทันเมื่อเรารู้เท่าทันเนี่ยความห่างของความรู้เนี่ยมันใกล้เคียงกันมันจะทำให้เกิดการโกงกันน้อยคือ
ทันกันอ่ะ
ใช่ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ว่างั้นเถิดเรารู้มากขึ้นช่างก็เขารู้นี่หว่าเราจะโกงเขามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อือหือ อือหือ
แต่ที่เขาโกงกันเนี่ยเพราะว่ามันห่างกันเกินไปดังนั้นเนี่ยการศึกษาหาความรู้การที่มีคนคอยรู้ช่วยไกด์เนี่ยมันก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
งั้นเฮียบอกคุณลักษณะของคนที่จะช่วยไกด์หน่อยดีว่าเขาจะต้องรู้ในเชิงงานออกแบบแล้วก็มีประสบการณ์ในงานก่อสร้างด้วยแล้วจะต้องรู้ค่าก่อสร้างณปัจจุบันด้วย
ครับ ครับถ้าผมให้เปอร์เซ็นต์นะครับของคนที่ไกด์เนี่ยผมมองหนักไปในเรื่องของผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของงานก่อสร้างมากกว่า
ค่ะ
นะครับอาจจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์ในส่วนของงานก่อสร้างเนี่ย 80-90% และมีความรู้ในงานออกแบบเนี่ยประมาณ
ค่ะ
10-20% เหตุผลคือผู้ที่มีประสบการณ์และความรู้ในเรื่องของงานก่อสร้างเขาจะอัปเดตเรื่องของเรื่องราคาตลอดเวลาเพราะเขาทำอยู่ทุกวันทำอยู่ตลอดแต่อาจจะมีความรู้ในส่วนของงานออกแบบ
อ่า ค่ะ
นะครับเพราะว่าโดยปกติถ้าเขาทำงานก่อสร้างอยู่แล้วเนี่ยอ่านแบบเป็นเนี่ยเขาก็จะรู้เรื่องของฟังก์ชันอยู่แล้วช่วยในเรื่องของการไกด์แบบได้ทำบ้านมาสวยๆเนี่ยมีให้เห็นอย่างเงี้ยครับเราก็ไปสามารถปรึกษาเขาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะปรึกษาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญของงานออกแบบเลยเนี่ย 80-90% หรือ 100% เลยเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนเหล่านี้เขาจะไม่ค่อยมีเวลาสำหรับงานก่อสร้างเพราะว่าแค่งานออกแบบเขาก็วุ่นแล้วดังนั้นเนี่ยบางทีในเรื่องของงานราคางานก่อสร้างเนี่ยหรือประสบการณ์ในงานก่อสร้างเนี่ยเขาอาจจะน้อยหรือไม่อัปเดตนะครับเมื่อไม่อัปเดตบางทีเนี่ยข้อมูลมันเกิดความผิดเพี้ยนข้อมูลที่ใช้อาจจะเป็นค่าเหล็กเมื่อปีก่อนค่าแรงเมื่อกี่ปีก่อนมันทำให้ข้อมูลเกิดความคลาดเคลื่อนหน้างานเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับในเรื่องของงานก่อสร้างดังนั้นเนี่ยผมมองว่าผู้ที่จะช่วยเราได้เยอะเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของงานก่อสร้างใช้เป็นเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับคนทั่วไปที่รู้คุณสมบัติคนที่จะช่วยไกด์แล้วเนี่ย ก็ลองไปมองหาดูว่า
ครับ
ใครจะช่วยเราได้บ้างสำหรับเราสองคนก็ถ้าปกติตอนเนี้ยหลังไมค์ก็เราอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาตอบสักเท่าไหร่
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เลยบอกเฮียว่าด้วยความต้องการที่มันเยอะมาทุกวันเลยมีแต่คนอยากปลูกบ้านอยากปลูกบ้านแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงพอดูคลิปเราหลายๆคลิปเนี่ยเขาก็กลัวที่จะเฮ้ยงบมันเกินแล้วก็ไปพีคไปเซอร์ไพรส์ตอนหลังถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้ามีคนถามมาคือเราจะจัดสล็อตให้นะคะก็อาจจะคุยกันเป็นเวลา60หรือ90นาทีต่อครั้ง
ครับ ครับ
inbox เข้ามาถามแอดมินดูนะคะแล้วเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะส่งรายละเอียดให้
ครับ อาจ จะช่วย ร่างฟังก์ชันให้เราแบบเกาอะไรให้นะครับก่อนที่เราจะส่งไปให้คุยกับสถาปนิกเพื่อที่จะออกแบบเนี่ยในช่วงของเฟสเริ่มต้นเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันก็จะได้พื้นฐานในเรื่องของความรู้ด้วยจะทำให้เราเตรียมตัวพร้อมที่จะเริ่มงานสำหรับการสร้างบ้านส่วนบางท่านที่ฝากคำถามมาแล้วผมอาจจะไม่ได้ตอบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็บางทีต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางคำถามเนี่ยก็ตอบยากจริงๆก็เป็นในเรื่องของเชิงจิตวิทยาบ้างในเรื่องของความคิดเห็นข้อคิดเห็นบ้างนะครับบางทีต่อไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นดาบสองคมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะคำถาม top hit เลยก็คือส่งราคาให้เราดูผู้รับเหมาเสนอมาอย่างเงี้ยช่วยดูให้หน่อยโอเคไหมแพงไปถูกไปอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลามากๆคือถ้างั้นถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะทักแอดมินขอเวลา
แบบบ้านมาด้วย โอเคไหม ครับ
consult กับเราแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะบอกรายละเอียดไปให้ว่ามันมี detail ยังไงในการจองเวลา
ครับ
เนาะก็ฝากไว้นะคะสำหรับกลับมาที่หัวคลิปก็คือว่าเริ่มต้นสร้างบ้านต้องเริ่มที่อะไรก่อนงบฟังก์ชันงบฟังก์ชันวนไปก่อนแล้วให้มันสมกับความเป็นจริงของโลกที่มันอยู่ในณปัจจุบันอะว่ามันเป็นจริงได้หรือเปล่ากับงบที่เรามีฟังก์ชันที่เราอยากได้